สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะณัฐนันท์ก้องพระกษัพย์หรืออาจารย์นกแก้วนะคะ วันนี้จะมาแจ้งราคาสักคิ้วนะคะ และบริการต่างๆของเรานะคะ ของอาจารย์นี่แหละค่ะนะคะ เพราะจะมีคนทักเข้ามาถามกันเยอะมาก อาจารย์คะ มี บริการสักอะไรบ้างคะที่โรงเรียนของอาจารย์ แล้วมีราคาอะไรยังไงบ้างนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ตอบคำถามของราคา เฉพาะฝีมืออาจารย์นกแก้วล้วนๆเลยนะคะ มาเริ่มกันที่ราคาสักคิ้วค่ะนะคะ ทั้งคิ้วสไลด์และลายเส้นนะคะ สตาร์ทเริ่มต้นที่ 15,000 บาทถึง 39,000 และแต่ความยากง่ายของคิ้วแต่ละบุคคลนะคะ จะเป็น 3 มิติ 6 มิตินะคะ hair stroke นะคะ micro shading sunshine brow นะคะ สไลด์อะไรก็ว่ากันไปฝังหุ่น sunshine คือทุกสิ่งอย่างนะคะ จะมีราคาตั้งแต่เริ่มต้นเลยคือ 15,000 บาทถึง 39,000 นะคะ ขึ้นอยู่ความยากง่ายของงานนั้นๆนะคะ โอเคนะคะ ต่อไปจะเป็นการสักปากค่ะ จะมีสักขอบปากนะคะ สักขอบปากเอาแค่ขอบ อยากให้มีปากกระจับข้างในไม่สักนะคะ หรือจะสักทั้งปากเลยนะคะ สักให้เป็นปากชมพูแล้วเรื่อทั้งปากเลย หรือบางคนนี่ปากดำมาก อยากแก้ไขปากดำ อยากให้มีสีชมพูละเรื่อนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 15,000 บาทถึง 30,000 บาทค่ะ ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของแต่ละงาน งานที่อาจารย์ทำนะคะ จะเป็นงานที่แบบว่า เกรดพรีเมียมเลย ต้องบอกว่าใช้สีอย่างดีเลยค่ะ นาโนแท้อัลฟานะคะ ไม่ว่าคิ้วตาปากนะคะ งานปากนะคะ มันจะมีหลายอย่าง ปากดำปากค้ำปากไม่ดำปากไม่ค้ำนะสักเฉพาะขอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราสตาร์ทที่ราคา 15,000 บาทถึง 30,000 นะคะ ขึ้นอยู่ความยากง่ายของงานอย่างที่บอกไปนะคะ โอเคเนาะ อันนี้ในเรื่องราคาของปากนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นราคาของสัก Inner Eyeliner นะคะ Inner Eyeliner คือถ้าเป็น Eyeliner ก็จะแบบยาวๆ มีหางนิดๆนะคะ Eyeliner จะมีหางยาวค่ะ Eyeliner ก็จะมีหางยาวนิดๆนะคะ ยาวน้อยยาวมากก็ว่าไป แต่ Inner จะเป็นแค่ในเส้นขนตานะคะ จะไม่มีหางนะคะ จะหนาหรือบางขึ้นอยู่ความต้องการของลูกค้านะคะ ราคาก็อยู่ที่ 15,000 บาทถึง 30,000 บาทเช่นเดียวกัน ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของงานนะคะ ในเรื่องของการเติมนะคะ ในเรื่องของการเติมนะคะ เติมสี ถ้าเป็นราคาของอาจารย์ทำนะคะ อาจารย์จะเติมสีนะคะ ทุกๆเคสเลยนะคะ2 ครั้งนะคะ ครั้งที่1คือทำอีก2ครั้งคือเติมนะคะ ไม่เกิน2ครั้งภายใน6เดือนนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้หนีไม่ได้เลยจริงๆนะคะ คือเป็นงานแก้คิ้วพังนะคะ แก้คิ้วพังทุกระบบ ต้องบอกว่าทุกประเภทด้วยนะคะ งานแก้คิ้วพังไม่ใช่ จะเข้ามาปุ๊บจะล้างคิ้วไม่ใช่นะคะ งานแก้คิ้วพังตั้งแต่คิ้วเก่ามาก คือแบบว่าเขียวมากตกมาก คิ้วเป็นปิงเลย ลายเส้นพังพินาศหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันแบบยับยับเยินเยินที่มันแบบ คืองานแก้เนี่ยมันไม่ใช่แก้แบบว่าแค่แก้คิ้วปิงเดียวมันแก้ทุกระบบทุกอย่าง ลดขนาดสักพลาดเอย drop สีค่าสีนะคะ สักคิ้วใหม่แก้โครงปรับสีโหหลายสิ่งอย่างมาก งานแก้เป็นอะไรที่ละเอียดและ sensitive มากนะคะ สตาร์ทที่อยู่ 35,000 บาทถึง 70,000 ค่ะ เริ่มต้นราคาอาจารย์เลยนะคะ 35,000 บาทถึง 70,000 นะคะ เราจะเคลียร์คุณให้จบภายใน1ปี ไม่ต่ำกว่า 3 ครั้ง แต่ไม่เกิน 6 ครั้งจบแน่นอนนะคะ งานแก้เป็นงานที่ยากกว่างานใหม่คูณ 10 เท่าเข้าไปเลยนะคะ จึงมีราคาที่ค่อนสูง สินค้าที่เราใช้นะคะ บอกเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากเมืองนอก จากอเมริกาล้วนๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะนะคะ จะมีเป็นสักลายผมหรือ hairline นะคะ สักลายผมนะคะ dot หรือจะสักนะคะ ได้หมดจนผู้หญิงผู้ชายจะแบบว่าล้านแบบไหน บางแบบไหน เราก็สามารถทั้งนั้นนะคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะคะ คือแต่ทีนี้ราคาบอกเลยว่า hairline ราคาค่อนข้างจะสูงนะคะ นิดนึง เพราะว่าเราจะดูตามขนาดของความล้านของความบางของเส้นผมแต่ละ บุคคลนะคะ อันนี้ราคาสตาร์ทที่ 20,000 บาทค่ะนะคะ ถึง 90,000 บาท แล้วแต่ความยากง่ายนะคะ สีก็เป็นสีอเมริกานะคะ นาโนแท้อัลฟาของเรานี่เองนะคะ รับประกัน ต้องบอกเลยว่า รับประกันการติดของ hairline เนี่ย ไม่ได้เหมือนคิ้วเหมือนตาเหมือนปาก hairline นี่จะติดยากเพราะว่าหนังศีรษะจะมันนะคะ แล้วที่อายุการใช้งานของ hairline หรือ ให้มันติดบางคนอาจจะคาดหวังว่าสักแล้วตลอดชีวิตไหมบอกเลยว่าสักลายผมไม่ตลอดชีวิตเพราะหนังศีรษะเราจะมัน อาจจะอยู่ได้6 เดือน1 ปี2 ปีแล้วแต่ hairline จะต้องเติมอย่างน้อยๆ2 รอบนะคะ เราจะไม่คิดค่าเติมเราจะเหมาทำให้จบไปเลยนะคะ โอเคเนาะ
และยังมีนะคะการสักลายมือเศรษฐีนะคะ โดยอาจารย์นกแก้วและอาจารย์สุทินนะคะ อาจารย์สุทินหัตถศาสตร์ท่านเป็นนะคะ ที่ปรึกษาสมาคมโหราศาสตร์แห่งประเทศไทย ท่านเป็นหมอดูมา 40 ปีแล้วค่ะนะคะ อาจารย์สุทินเป็นคนเปิดดวงนะคะ ทั้งลายมือและวันเดือนปีเกิด อาจารย์นกแก้วเป็นคนสักนะคะ อันนี้ 9,999 บาท เป็นลายมือเศรษฐี พร้อมทั้งจี้ไฝในมือนะคะคือไฝอันไหนไม่ดีก็จี้ออกนะคะ หรือเติมไฝโงเห้งทั้งร่างกายนะคะ รับหมดเลยค่ะ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลที่อาจารย์ได้พูดมานี้คือเป็นราคาสักของอาจารย์นกแก้ว คิ้วตาปากงานแก้ hairline ครบวงจร ใช้สีอย่างดีใช้น้ำยาอย่างดีของอเมริกาล้วนๆนะคะ และทีนี้เวลาเข้ามารักษานะคะ
หรือเข้ามาแก้งานหรือเข้ามาใช้บริการกับอาจารย์นกแก้วนะคะต้องเรียนให้ทราบว่าต้องจองก่อนนะคะอย่างน้อยๆนะคะจอง 50% ของงานนั้นๆก่อนที่จะเข้ามาจองก่อนที่จะเข้ามาใช้บริการอาจารย์ต้องเรียนให้ทราบว่าคุณต้องถ่ายรูปคุณมาก่อนนะคะขอรูปชัดๆด้วยกล้องปกติไม่มีแอปนะคะเราไม่เอารูปคุณไปลงเฟซหรือโฆษณาใดทั้งสิ้นมันผิดพรบคอมพิวเตอร์ถ้าจะเอาไปลงเราต้องขออนุญาตคุณก่อนคุณไม่ต้องกลัวแต่ที่ถ่ายรูปชัดด้วยกล้องไม่แอปเหตุผลเราจะได้เห็นหนังศีรษะจะได้เห็นผิวหน้านะคะจะได้เห็นรูขุมขนว่าสีที่คุณจะแก้งานที่คุณจะทำผิวที่คุณจะเป็นอยู่คุณอะไรยังไงและอายุด้วยค่ะอายุเพศวัยนะคะเราจะได้ทราบว่าเราจะทำอะไรยังไงกับคุณนะคะงานค่อนข้างเซนซิทีฟและละเอียดเวลาถ่ายรูปนะคะให้ถ่ายซ้ายทีนะคะซ้ายหนึ่งรูปขวาหนึ่งรูปหน้าตรงหนึ่งรูปนะคะสำหรับการทำคิ้วตาปากนะคะแต่ถ้าสมมติว่าจะ สักผมก็ถ่ายตรงที่เราจะสัก มาให้เราดูนะคะขอกล้องปกติต้องย้ำว่ากล้องปกตินะคะแล้วคุณจะได้งานที่เกรดพรีเมียมแน่นอนนะคะราคาจะสูงกว่าช่างแต่ราคาจะสูงกว่าคณะครูแต่งานพรีเมียมแน่นอนค่ะเราสักตาม อายุงานต้องบอกว่าตามอายุงานเลยนะคะตามสินค้าตามอายุงานของอาจารย์เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มีกำลังสำหรับลูกค้าที่มีกำลังสักสำหรับลูกค้าที่มี คือแบบต้องบอกกำลังนั่นแหละกำลังสักอะไรวะค่ะว่าลูกค้าคนไหนมีกำลังสักก็ราคานี้เลยค่ะรับรองไม่ผิดหวังนะคะสนใจทัก inline inbox เข้ามาได้นะคะหรือ add ไลน์ส่วนตัวของอาจารย์เลยค่ะ 0618996995 นะคะ 0618996995 และอีกเบอร์ค่ะ 0997829242 ค่ะทักเข้ามาได้นะคะสวัสดีค่ะ